วันนี้มีคลิปหนึ่งจะเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ เขาตั้งชื่อเรื่องบอกว่าวินัยพลเมืองมาดูที่เมืองไทยก็ได้นะ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว เผลอๆเนี่ย ตอนนี้เรื่องวัฒนธรรมการเข้าคิวเมืองไทยเนี่ยอาจจะดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นบรรยากาศการเข้าคิวนะคะระหว่างที่รอรถไฟฟ้านั่นเอง มีหลายคนเลยค่ะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่านี่คือคิวรถไฟฟ้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบอกว่าพูดถึงเรื่องวินัยของพลเมืองเนี่ยลองไปดูคิวโรงทานสิครับ เรียกว่าคิวเนี่ยไม่มีเลยแหละ บางคนค่ะก็บอกว่าไทยนี้รักสงบ แต่ถ้าโดนแซงคิวเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครยอมใครอย่างเด็ดขาด เสมอกับโดนบีบแตรเลยนะ บางคนก็บอกว่าในการขับรถเนี่ยยังคงต้องปรับปรุงนะคะ เรื่องวินัยในการขับรถเนี่ยค่อนข้างจะแย่เลยแหละ บางคนก็บอกว่าเดินบนทางเท้าเนี่ยนิสัยดีนะคะ แต่พอจับพวงมาลัยรถเท่านั้นแหละ เอ๊ะทำไมนิสัยเปลี่ยนไปแล้วแบบบางคนเหมือนกับว่าไม่รู้กฎจราจรอะไรเลย อยากจะขับแบบไหนก็ขับ ขับรถแบบไม่ค่อยมีมารยาท โดยเฉพาะถ้าเกิดรอบนอกกรุงเทพแล้วก็โอ้โห เรียกว่าไม่ไหวเลย อยากมาตรงไหนก็มาเลย และยิ่งในกรุงเทพนะ ปาดหน้าจี้ท้ายถนนก็แย่ บางคนเนี่ยมันก็ขึ้นรถแล้วองค์ลงเลย คือนิสัยเนี่ยแบบเปลี่ยนไปเลยอะบางคนบอกว่าสมัยก่อนตอนอยู่กรุงเทพในช่วงยุคก่อนโควิด ขึ้นรถเมล์เรียกว่าคิวเนี่ยไม่มีเลย มีแต่คนแย่งกันขึ้น ก็เลยปล่อยให้แย่งกันขึ้นให้เสร็จแล้วแหละ ขึ้นคนสุดท้ายก็ได้ แต่พอช่วงโควิด เริ่มมีการเข้าแถว ก็เลยชอบมากๆเลย เหมือนกับว่าพอมีโควิดขึ้นมาทำให้คนเนี่ยเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น บางคนค่ะก็บอกว่าเราเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วหลายรอบ ขอบอกนะ บางมุมเนี่ยคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้เป็นระเบียบเสมอไปนะจ๊ะ บ้านเราก็ไม่ได้เป็นระเบียบไปซะทุกอย่างแหละ บางอย่างก็เละเทะก็เข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นพวกตามท้องถนน โรงทานหรือว่าตามร้านค้า มีพวกชอบแซงคิวเนี่ยยังเยอะอยู่ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยภาพลักษณ์ที่ออกมาเหมือนกับว่าเป็นระเบียบมากๆ การแย่งกันขึ้นรถไฟฟ้าในชั่วโมงเร่งด่วน ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนั่นแหละ เพราะว่าตอนเช้าใครๆก็ไม่อยากจะไปทำงานสาย บางคนก็บอกว่าในเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะต่างจังหวัดบางส่วนนะจ๊ะ หรือว่าชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล น่าจะต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงหน่อย จะได้มีระบบระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนคนในเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะทำตัวดีเสมอไป เพราะว่าที่เห็นส่วนใหญ่คนในเมืองนี่แหละ ตอนขับรถในปาดซ้ายปาดขวาโอ้โห เรียกว่าแย่งกันอุตลุดเลย คนต่างจังหวัดบางคนยังรู้จักมารยาทแล้วก็มีระเบียบมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดลองไปตามชนบทที่มีระเบียบ พวกเด็กรุ่นใหม่กับคนยุค 90 จะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร บางคนก็บอกค่ะเมืองไทยเนี่ยก็มีทุกซอกทุกมุมค่ะ บางแบบก็มีระเบียบ บางมุมก็ไม่มีระเบียบ แล้วแต่ว่าจะไปเจอคนระดับไหน ส่วนพวกที่ในญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่ามุม dark ก็มีเยอะเหมือนกันนะ ลองไปดูในสื่อโซเชียลสิ เพียงแต่ว่าภาพพจน์ที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างมาดี แล้วก็โดยรวมคนญี่ปุ่นเหมือนกับมีระเบียบมากกว่าประเทศไทย แล้วก็โดยเฉพาะที่ชินจูกุมุม dark เนี่ยเพียบเลยนะ ชีวิตคนกลางคืนเราไปดูสิ แต่ว่าตอนเช้าเขาจะเคลียร์แบบโล่งสุดๆ เรียกว่ามีการบริหารจัดการที่ดีมากๆ แล้วก็มีเพื่อนเคยไปพักย่านโอซาก้าเป็นย่านโคมแดงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือไม่รู้เลยเป็นความบังเอิญจริงๆ ความสกปรกตามซอกซอยเนี่ยก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มี แล้วก็บอกว่าในส่วนที่ไม่เป็นระเบียบมีเพียบค่ะ บางคนก็บอกว่าที่รถไฟฟ้าเนี่ยต้องยอมรับว่ามีระเบียบแล้วก็เข้าแถวกันจริงๆ แต่พอลงมาที่ป้ายรถเมล์แล้วก็ข้างล่างสิ ทุกๆอย่างเหมือนเดิมแหละ เหมือนกับว่าสื่อถึงวัฒนธรรมด้วย ว่าถ้าเกิดมีคนต่อคิวเป็นเรื่องเป็นราว เพราะทุกคนเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะต่อคิวเหมือนกัน ได้รับของใกล้เคียงกัน ถ้าเข้าไปในรถไฟเนี่ยเป็นแบบเดียวกัน แต่ถ้าเกิดไปรถเมล์ข้างล่าง คนไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้น ขนาดรถว่างๆเนี่ยยังแย่งกันขึ้นเพื่อไปเลือกที่นั่งข้างในเลยนะ แล้วก็โดยเฉพาะเวลามีของแจกฟรีเนี่ยโอ้โห คิวนี่ไม่ต้องพูดถึงจ้ะทุกๆคนก็รีบเข้าไปแย่งกันเหมือนเดิม บางคนก็บอกว่าแต่ตอนนี้คนไทยมีระเบียบมากขึ้นเยอะนะคะ ขนาดตลาดแถวบ้านเราเนี่ยตลาดแถวเมืองทองหนึ่ง เวลาจะซื้อข้าวแกง ซื้อแกงถุงกลับบ้าน ทุกๆคนก็ยืนต่อคิวกันค่ะ หรือว่าตอนนี้เวลาไปเข้าห้องน้ำสาธารณะในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาก็ยืนรอเข้าคิวกันนะคะ บางคนก็บอกว่าที่สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยต้องรอดูนะคะ ที่ต่อคิวเนี่ยในตัวเมืองโอเคเป็นระเบียบ แต่ว่าตามพวกสถานีไกลๆ ก็เริ่มไม่ต่อคิวกันแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าจำได้ตอนที่ BTS เริ่มเปิดบริการใหม่ๆ ยังมีคนแซงตัดคิวคนอื่น แล้วก็ไปยืนเข้าแถวเป็นประจำเลย แต่ว่าคนที่โดนแซงเนี่ยเรียกว่าโดนแถวรุมมองแรง หลังจากนั้นคงเขินไปค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็เลยเคยชินกับการเข้าแถว แล้วก็ไม่นำอะไรไปรับประทานบนรถไฟฟ้า ไม่คุยกันเสียงดังบนรถไฟฟ้าด้วย ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากๆเลยนะทำให้รถไฟฟ้าสะอาด แล้วก็เงียบดูไม่วุ่นวาย แล้วก็ไม่น่ารำคาญค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าการขึ้นรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่น หรือว่าที่รัสเซียเป็นระเบียบแล้วก็จากประสบการณ์ของเราเคยเจอแต่คนแย่งกันแล้วก็เบียดกัน ขนาดเราคนไทยยังโดนกระแทกจนกระเด็นออกมาเลยนะคะ เรียกว่ามีเมืองไทยนี่แหละ ที่การขึ้นรถไฟฟ้ายืนเข้าแถวเป็นระเบียบสำหรับเราในความคิดเห็นส่วนตัว เรียกว่าสุดยอดจริงๆแต่ว่าก็มีเห็นในบางเรื่องที่รู้สึกรำคาญมากๆ ก็คือบางคนเนี่ยขึ้นมารถไฟฟ้าปุ๊บยืนพิงตรงกระจกข้างประตูทันที โดยไม่สนใจคนที่เขากำลังขึ้นลงเลยอะแล้วก็บางคนคุยโทรศัพท์เสียงดังไม่รู้ต้องการจะโชว์อะไรนักหนา ตอนขึ้นมาอยู่บนรถไฟ โดยเฉพาะพวกต่างด้าวเนี่ยเสียงดังมากๆ มองหน้าก็แบบทำเป็นแบบไม่รู้สึกรู้สาด้วยนะบางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วดีใจจริงๆค่ะ เหมือนกับว่าคนไทยมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้น ดูแบบสะอาดแล้วก็สบายตา มองว่าแบบว่าภาพที่คนเข้าคิว BTS หรือว่า MRT รอแถวตอนเดียว เพราะว่าเป็นระบบรถขนส่งสาธารณะที่มีเวลาบอกชัดเจน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกรถเมล์แล้วก็เทียบไม่ได้เลยแหละ บางคนบอกว่าอยากให้มีระเบียบในทุกๆเรื่องค่ะ อะไรที่คนไทยทำตามกันมานานๆ แต่ว่าดูไม่ค่อยมีระเบียบ ควรจะทำให้ถูกต้องกันสักที ประเทศชาติจะได้พัฒนาซึ่งก็ต้องอาศัยความเจริญทางจิตใจของคนในชาตินี่แหละค่ะ คือเห็นคลิปนี้เรารู้สึกภูมิใจในตัวคนไทยมากๆเลยนะคะ บนรถไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่ามีวินัยดีมากๆ แต่ว่าพอลงจากสถานีเหมือนกับเป็นคนละโลกเลยค่ะ เราเคยเจอลงสถานีอุดมสุข ตรงนั้นน่าจะมีวินแท็กซี่อยู่นะ ทุกคนก็ต่อแถวรอแท็กซี่ แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุเนี่ยน่าจะเกิน 50 แล้วนะ แซงคิวเฉยเลย แถมแซงคิวน้องผู้หญิงที่เป็นพยาบาลแล้วก็ผู้หญิงอีกคนด้วยนะ โอ้โห คือแบบว่าไม่แมนเลยอะเป็นผู้ชายแล้วมาแซงคิวผู้หญิงเนี่ยนะ บางคนก็บอกว่าเพิ่งจะมาเป็นระเบียบไม่กี่ปีมาหลังนี่แหละ จำได้ตอนสาวๆสมัยก่อนขึ้นรถเมล์รถเมื่อก่อนยังไม่มีรถแอร์เลย เจอคนเบียดโดนแซงเพียบเลย เวลาไปซื้อของใครเสียงดังสั่งก่อนก็ได้ก่อน เรียกว่าไม่มีคิวเลยนะ ดีใจมากที่ตอนนี้คนไทยมีจิตสำนึกจัดระเบียบกันเองแล้ว แต่ว่าบางทีเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าก็จะมีบ้างนะ พวกที่เดินแทรกอะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นมนุษย์ป้าแทบจะทุกครั้งเลย เราว่าคนไทยเนี่ยช่วงหลังอะเขาชอบทำตามๆกัน เพราะว่าไม่ต้องการจะรู้สึกแปลกแยก ไม่ว่าจะเป็นพวกแฟชั่นเอ่ยอาหารการกินวิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ดีก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องไม่ดีก็ต้องมีการปรับปรุงแหละ รู้สึกว่าการเข้าคิวเนี่ยลึกๆไม่ได้มาจากระเบียบวินัยแหละ แต่มาจากที่ไม่ต้องการทำตัวแปลกกว่าคนอื่น ใครทำอะไรก็ทำตามๆกัน แต่ว่าโชคดีที่เป็นการกระทำที่เป็นประโยชน์ในทุกๆด้าน แต่ลองเป็นของแจกดูสิโอ้โหรับรองไม่เหลือหรอก แย่งกันสุดฤทธิ์ เรียกว่าระเบียบวินัยที่ปลูกฝังกันมาจากจิตใต้สำนึกจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะหายากสำหรับคนไทยนะบางคนก็บอกว่าตรงเนี้ยขอฝากหน่อยเถอะ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาดูจังเลย มีพวกต่างด้าวตามสถานีเนี่ยชอบหิ้วน้ำขึ้นมากิน พอกินเสร็จก็วางอยู่ตรงนั้น คิวก็ไม่เข้า แล้วก็มาเบียดคนอีกนะ แล้วก็มีพวกขอทานตามบันไดสถานี ตรงเนี้ยควรจะกำจัดให้หมดเลย บางคนบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ ลองไปอเมริกาดูสิ เรียกว่าแย่งคิวกันเพียบเลย ฝรั่งหัวทองผิวขาวนี่แหละ โดยเฉพาะในดิสนีย์แลนด์โอ้โหแย่งกันเป็นว่าเล่น เหมือนกับเป็นเรื่องปกติเลยอะบางคนก็บอกว่ากลุ่มคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่เป็นนักศึกษาเป็นคนทำงานก็เลยมีการเรียนรู้วัฒนธรรมมารยาทสังคมมาดีในระดับหนึ่งเลยค่ะสำหรับคนไทยเรียกคิดว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ลองดูกลุ่มที่ขึ้น2แถวหรือว่ารถเมล์ฟรีสิคะยังแย่งกันอยู่เลยอะค่ะ อย่าทัวร์ลงนะคะ อีฉันแค่ขอเปรียบเทียบเฉยๆ บางคนก็บอกว่าเรื่องขับรถทางร่วมทางแยกคนละเรื่องเลยนะจ๊ะ ยกตัวอย่างถนนกิ่งแก้วจะออกไปบางนาตราดส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีคิวเลย บางครั้งไปแทรกตรงคอสะพานเนี่ยเพียบ อยากให้คนไทยเนี่ยมีจิตสำนึกในการขับรถมากกว่านี้สักทีเถอะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการเป็นระเบียบของคนไทย ตอนนี้มีการเข้าคิวในหลายๆที่แล้วก็เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะดูเหมือนกับว่าทำให้สังคมเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น แต่บางที่ก็ยังไม่ได้มีการเข้าคิวแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบมากนัก เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ